มันกินเอง
บรรยากาศณ ตอนเช้า พี่น้องเริ่มทยอยมา ได้พอ 20 ครอบครัวไปเลย ติ วันบ่ได้พอ 20 ครอบครัว <laughs> ว่ามันได้ ว่ามันได้
แต่ว่าครอบครัวไปแค่ 50 บาท
โอ้ ให้หลายกว่านั้น เสียภาษีเด้ ปีนี้ อบต. แม่นบ่ ได้เสียบ่ เสียภาษีบ่
เสีย 200
เออ ได้เสียเด้ แล้ว
คนหลวง โอ้ย โอ้ย
คนหลวงเนาะ
ใส่ชุดนี้นะ พ่อใหญ่แสงเอ้ย ใส่เสื้อกั๊กมาได้ยาวล้านนั่น บ่ เฮาบ่งานบ่ว่ามันคนหลายเด้ มันลงฮอดเพจ ทีมออดิโอก็เลย เด็กน้อยก็สิลังมากขึ้นซ้อสร้างเนี่ย
ใส่เสื้อ
แม่นหยังล่ะ
ใส่หมวกจิตอาสา
ฮะ
ใส่เสื้อกั๊กใส่หมวก
เป็นหยัง คือยังว่าแม่บ้านเห็นเนี่ยแบบใด
ก็ใส่นำกันได้เบิดล่ะ 220
เนี่ยครับ ดาวเขา เพราะว่าเขาสิลงเพจของทีมออดิโอ เจ้าต้องแต่งตัวให้เปี้ย แม่น เขาจะได้ซูมกล้องเจ้าเด้ กล้องเขาก็ทั้งกล้องผมเด้ กล้องเขา เขาสิมีถ่ายวิดีโอของเขาไว้บ่ล่ะ งานไหนงานใด โอ้ย ผมเห็นเจ้าลงในเพจนี่เยี่ยมเจ้ เพราะว่าคันถ้าชุดดีๆ เขาบ่เบิ่งดอก เอาเลยเด้อ แต่งตัวมานะ 2 โมงนะครับ ตรงนะ ได้ยินเสียงดนตรีขึ้น 2 โมงตรงมาเลย ต้องขยายมาได้ มาบ่ได้เด้ อันนี้หางเคียงเก่าครับนี่ หางเคียงระเบียบวาทะศิลป์ <laughs> แม่นบ่
พอละเด้
25 แล้วอยู่นี่
พอละเด้
โอ้ ถือว่าพี่น้องเฮาก็ให้ความร่วมมือดีพอสมควรอยู่ครับ
30 แล้ว
37 เกือบ 40 แล้ว
เอา 40 ก็พอละ
ได้หลายแล้วติ
40 ก็หลาย
40 กว่าคูณ
ผู้เขียนน่ะลงไป ผู้เขียนนั่นน่ะ
โอ้ย ลงแล้วว่าผู้ข่อย 500 อยู่แล้วเว้ย
ไหนล่ะ
นี่เด้
มีต่ำ
นี่เด้
เอามาแล้วครับพี่น้องตอนนี้ ผู้มักม่วนมักยิน เออ เต้นชั่วโมงหนึ่งครับ 1 ชั่วโมงแล้วก็ไปต่ออีก 2 ชั่วโมงที่โรงเรียน ทีมโอริโอหน่วย 2 นะครับ มาฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เอานักร้องคือไปเห็นพระคนเหรอนี่ ต้องไปกินข้าวอยู่โรงเรียนหมดแล้ว เป็นไง ผู้ใดได้หน่อยก็จะให้เต้นหน่อยเด้อ <laughs> เนี่ย เอาลูกสาวดิ เด้ โอ้ย บ่หยอกกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่หยอกกัน บ่หยอกกัน พี่น้องเข้ามา เอาผ้าป่ามาสมทบแล้วก็ถือกลับไปเลยนะครับเด้อ บ่ต้องเอาไว้ เดี๋ยวจากเวลา 2 โมงตรง ดนตรีเล่นจังถือขึ้นมา ม่วนซื่นนำกันมื้อนี้ โอ้ย เราเพิ่มหลายอยู่แล้ว บ่ต้องห่วง เออ ตั้งแต่เขาก็มาสองรอบแล้ว บักแป้งมาสองรอบแล้ว
เสียนั่นเนาะ เสียบักแป้งเนาะ
เฮ้ย เดี๋ยว จะฟ้าวเข้ามา เดี๋ยวมาสัมภาษณ์กัน ไปเนี่ย เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน เพิ่นว่าจั่งซี้เด้ล่ะ 100 นี่ 10 เมตรเต้นน่ะ เพราะว่าจ้างมาแพง เดี๋ยว มีจักร้อยยังไง เว้าหยอกกันเด้อพี่น้องเด้อ 360 บาท 300 เมตร 350 เมตร บ่ได้ บ่ได้
อ๋อ ถ้าว่า 360 มันยาก 300 เมตรเนาะ บัดนี้ก็สิเอาออกซะซั่น 50 บาท หรือ 20 บาท มันสิได้
เต้นได้เต้น 350 เมตรอ่ะ เฮ็ดจังไหน เอา เดี๋ยว มีนี่ เออ ใส่เตนิสเท่าไหร่เนี่ย โอ้ หนักกิโลหนึ่งวะนี่แม่ เตะเป็นกิเตี้ยน เอาน้ำเพิ่นก็ได้ดอกเนาะ เอาน้ำเพิ่นก็ได้ เต้นน้ำเพิ่น เพิ่นบ่เต้นดอกมึงส่ง เออ เอารวมแล้วก็เอาไปเด้อพี่น้อง กลับบ้านกลับซองไป เดี๋ยวอีกประมาณ 2 โมงดนตรีเพิ่นเล่นกันจังว่ากัน เอาพ่อใหญ่ ไปเอาไข่ออกรถ น้ำคู่แต่งไว้เรียบร้อยแล้ว แม่นครับ ออกมาเลยน้ำคู่ กุติก บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเขาก็สิเริ่มทยอย โอ้ แปลว่าสิเพิ่มอีกเด้เนาะ สิด้านบ่ได้เต้นหลายเนาะ บ่หยอกกันเด้อพี่น้องเด้อ ม่วนซื่น ก็แซวนำกัน เออ
มักม่วนอยู่แล้วมื้อนี้เบิด
มักม่วนตัว
เขาบ่มักม่วนบ่จ้างดนตรีโอริโอมาดอก
ข่อยนำตั้งแต่เดือนที่แล้วพุ้น บ่ว่างจักเทื่อ ถือโอกาสดีจองเป็น
ลืมปานรถทัวร์นำเที่ยวอ่ะ
โอ้ ไม่ใช่แหวนแม่คักแต่ว่า 500 เมตรตัวนี้แม่ แม่หยัง ฮะ
เพิ่นเลยจะมาขาดดอกไม้หาผู้เพิ่นไปเก็บ ไปบอกกรรมการที่ไปเก็บ ไม่
เอานี่เด้ กันทั้งหันเด้ ก็คือไปเก็บ
ไปเก็บไว้ใส่อันนั้นน่ะ ใส่อันรับขวัญเราครับ
เดี๋ยวจักหน่อย เดี๋ยวทีมงานเพิ่นมา พาเพิ่นไปกินข้าวให้เด้อ รถตู้
ให้เพิ่นเอาออกไปโรงเรียนไปกินแบบบุฟเฟ่ต์เลย
เออ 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 เออ
คุยกับผู้ติดมาแล้ว เพิ่นเอาเตรียมอาหารไปถ่าเพิ่นแล้ว
เอา โอเคครับ
เพิ่นเอาออกไปกินคนแล้วนึงก็เข้ามา
ไปแต่งตัวมารักษางานก่อนด่วนแล้ว
หูเขาเร็วเนาะ
ฮะ เอาโคโยตี้ต่อจากนี้ เอา ความหมุนความทัดนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวฉลองหอระฆังเอาน้องหมิวมาให้เบิ่งอีก มันบ่ว่างเด้ มันต้อง เอฟซีผู้ใดมักน้องหมิวโอนเงินมาโลด เดี๋ยวจัดให้ คุ้มทั้งพี่ว่าได้อยากได้น้องกอยใจ คุ้มทั้งผู้หนึ่งได้น้องหมิว จักเสี่ยวผู้ใดดีปะนี่
เอาน้องอ้อมก็ได้หรอ
เอามาสองคนเลยติ บ่แม่นมันเพิ่นมาได้อยู่นำกันสองหน่วย เพราะว่าคนอยู่คนละหน่วยเด้ น้องนิดก็ได้ น้องนิดกับน้องแบมอยู่ทั้งพุ่นก็ได้ ได้ ได้ ได้
น้องพูดอันสลาพูดเต้นผู้เดียวแล้ว
เนี่ย
มันดังๆ ไข่แตกหมดเลย
นึกมาเยี่ยมเลย
เพิ่นอันเฮ็ดอยู่จ้ะ
เดี๋ยวงานบวชลูกชายจองไว้เลยเนาะ เอาจองไว้เลยบ่ จองไว้เลยบ่ งานบวชลูกชายเอาเลยบ่ เออ จองเลย งานบวชลูกชายจองเลย นั่นแหละ จองเอาจักก่อนล่วงหน้า ทดสอบเครื่องเสียงพี่น้อง กำลังทดสอบระบบอยู่ แล้วก็รอผ้าป่าพี่น้องเข้ามารวบรวมกัน ยายต้องม่วนมื้อนี้ต้องม่วน ม่วนอย่างเดียว
แห่บ่ได้แห่บ่ แห่นำเขาบ่ เออ แห่
ตอนนี้กับทีมงานออดิโอหน่วย 2 ครับ ก็กำลังสิเริ่มนะพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้าติดตามรับชมช่องผู้ใหญ่แป๊กวัดสะเตาะ อยู่เทิงรถแห่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างล่าง เอาเริ่มแล้วพี่น้องครับผม บรรยากาศในการไลฟ์สดทีมออดิโอ ทดสอบเสียงครับพี่น้อง เริ่มทดสอบเสียงแล้ว อันเด็กน้อยมีปัญหาเนี่ยบ่ได้นะ สั่งหยุดนะ เด็กน้อยมีปัญหาเนี่ยสั่งหยุด <laughs> ได้ ได้ ต้องมาตรวจมาด้วยเนี่ย มาเด้อ บรรยากาศนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็กำลังรอ ไปเลย แก๊งอะไร แก๊งสามสาว เดี๋ยว เดี๋ยว เก็บเงินก่อน เก็บเงินก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ทำการแสดงนะครับ
อันนี้ 500
พี่น้องเรา
อันนี้ 500 อันนี้ 500 อันนี้ 500
นะครับ กราบเรียนเชิญทุกๆ ท่าน
ผู้ใดรับปากไว้เด้อ รับปากไว้ ผู้ละ 500 ไปเลย เพิ่นขยับ บ่มีเวลาแล้ว ก็สิเตะบอล ข่อยไปถ่ายแล้วครับ น้องกวยใจ ข่อยไปถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว เทิงๆ เนี่ย เทิงๆ นี่ นั่งอยู่เนี่ย เนี่ย
เออ เราลงมาได้ปะเนี่ย
บ่ได้ เขาจะร้องแล้ว เขาจะขยับแล้ว เดี๋ยวจะไปถ่ายทีหลัง ผู้ละ 100
อุ้ย นั่นๆๆ สับจางนี่มาผู้ละ 100 แล้วเนี่ย
หนึ่ง สอง สาม
เอาไหมเนี่ย เอาสวยเลย
บ่งามเลย อันนี้นั่งนะ อันนี้นั่งกันใจ อันนี้เอามาคนละ 500 เอามาก่อน ภาพบรรยากาศพี่น้องครับ ตอนนี้ก็พี่น้องกำลังเริ่มทำการแสดงกันละ มา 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 ขยับมา ไปแล้วเด้ รถไปเลย บอกรถขยับเลย บอกรถขยับเลย เวลานี่เวลาขยับเลย
เสียงนกเสียงลา แดนไทยเมืองเสียงแคนแดนหมอลำ อันนี้ทุกทางประเทศจากประเทศกาฬสินธุ์ต้องสามสอง
บรรยากาศพี่น้องครับ ตอนนี้กำลัง
ทุกวัน
เบิ่งบรรยากาศนะครับ การแห่
แม่รู้พ้องทวินหา เขาเลิงเต็มในนากะบ่มีกลัวยาน คอยตะวันสิมาช่วยใจหนหวย
พี่น้อง ภาพบรรยากาศนะครับ ในการร่วมทำบุญทำทานผ้าป่าสามัคคีนะครับ ตอนนี้เป็นกำลังทำพิธีครับ หลังจากนั้นก็สิทำกิจกรรมอื่นๆ ต่อไปครับ
นัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณังคั จามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณคมนังนิธิตัง
สาธุ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
บรรยากาศครับ
เวรมณีสิกขาปะทังสมา
นะครับ พันตำรวจเอก ดร.นิติพัฒน์ วุฒิบุญยสิทธิ์นะครับ พร้อมกับคุณรถ
นี่คือของผ้าป่าพี่น้อง
อุปกรณ์นะครับ พร้อมกับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับ นะครับ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีของเราหลายท่านมากๆ นะครับ ที่ทั้งที่แจ้งรายชื่อมานะครับ แล้วก็ไม่ได้แจ้งรายชื่อกันนะครับ เดี๋ยวในโอกาสนี้ครับ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการภูริศ ผ่องแผ้วนะครับ แล้วก็ตัวแทนนักเรียนนะครับ ลูกๆ นักเรียนนะครับ หนุ่มหล่อใจดีนะครับ จากกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ครับ ภาพบรรยากาศการตั้ง
เดี๋ยวภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจักหน่อย
ทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาของโรงเรียนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้กันนะครับเด้อ สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้าครับผม